สวัสดี again say hi again
สวัสดีครับ I'm trying to get done so I can go have ice cream.
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะบ่ทันได้เฮ็ดงานห้องหาไอศครีมแล้วพี่ น้อง
I'm, I'm trying to get done so I can go back in the air conditioning. Coffee and air conditioning.
What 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 you work today?
I don't know. Cut these, cut these weeds,
Cut cut
cut these branches
cut this vegetable for grow up again
for for for, for Mong. Cut it for Mong.
นะ I will teach you I will teach you like
Fight for Mong. I already did. I, I'm doing it already.
นะ Like this high high like this high like this you ought to do like this
Uh, uh,
and and this and I I don't want you hug high like this
okay, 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 okay.
like this เนี่ย Roger you know this what what you call this I can I can take for plant it's grow up again
Oh, wow, wow,
it's not die
wow,
ยายมองบอกเราว่า
wow, wow,
อันที่ตัดออกนี่ อันที่ตัดออกสามารถเอาไปปลูกใหม่ได้ผักหวานบ้านเป็นอหยังที่ปลูกง่ายเลยจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ
wow.
เราก็ฮ้องแต่ว้าวว้าวล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะ so amazing again everything so amazing
Crazy.
crazy อันสอนเราเฮ็ดงานแบบง่ายๆก่อนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าผักหวานบ้าน การตัดแต่งผักหวานบ้านนี่คือสิง่ายสุดสำหรับเราเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> Be careful your hand Roger
Okay, okay, okay.
อันเรามาแรกๆเราอยากซอยยายมองตัดต้นไม้เนาะยายมองก็กำลังตัดต้นบักฮุงพอดีจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยกมีดขึ้นป๊าบฟันมือเจ้าของจ้ะพี่น้อง เย็บไปหลายเข็ม เมื่อสองปีครึ่งที่แล้วเนาะนั่นล่ะเป็นหยังยายมองคอยบ่อยากพาเราอ่ะ อ่าซอยยายมองปานใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เรียนรู้จ้ะพี่น้องเราลงสวนน่ะ เราก็เราก็ตีนบ้างนำจ้ะพี่น้องตีนบ้างมือบ้างจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดงานจังซี่เนาะก็เรียนรู้กันไปจ้ะพี่น้องเฮาก็เรียนรู้ลักษณะนิสัยเราภาษาเราเราก็เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ภาษาลาวเราก็เว้าได้อยู่จ้ะพี่น้องนิดหน่อย Roger can you say Lao language
สบายนะ
แซ่บหลายเด้อ
สบายนะ
Thai language แซ่บหลายเด้อ What Thai language
อร่อยมาก
เออเราหูเราจำได้อร่อยมากเพิ่นว่า
อร่อย
มองสวยไหม
มากสวยมาก
มองสวยมากเราว่าจ้ะพี่น้องเออ
มากสวยมาก
โร เจอร์
In, in any language, in any language.
Any language.
Roger loves Mong in any language.
โรเจอร์รักมอง
Roger Mong.
What what you call when you work this?
Hard labor.
Hard labor แล้ววะ
<laughs>
เออ ใส่
No, gardening, gardening. It's okay, gardening,
ใส่แรงงาน ใส่แรงงานต่างด้าว
gardening,
เออ
gardening, gardening.
Gardening is uh, when when you have
Yeah. It's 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 um pruning, pruning. You cut out the weeds, cut out the weeds.
อ๋ อ
It's pruning, I think.
อือฮึ This kind vegetable, local vegetable,
Yeah.
when you cut it grow up again and so beautiful.
Yeah, yeah, yeah.
ยายมองก็บอกแล้วว่าอัน อันผักหวานบ้านนี่เนาะอ่า มันเป็นอ่าผักท้องถิ่นอ่า is plant is so easy for plant
Yeah, I think so. I mean,
and it's grow up so fast.
I think so. I think so.
อ่ายายมองก็ว่า อ่า ปลูกง่ายใหญ่ไวแฮงตัดแฮงตั้งแต่แตกยอดเนาะจ้ะพี่น้อง
Carpent Club. Carpent, am I done yet? Carpent Club, Carpent Club.